ธีมเราวันนี้คือ วิทยาศาสตร์มีคำตอบ แล้วเราจะกลับไปด้วยความรู้สึกว่าเรามีความรู้และเดินไปบอกคนอื่นว่าควรจะทำตัวยังไงในวิกฤตแบบนี้นะครับ นี่คือภาพที่เราเห็นเมื่อเมื่อวันแรกๆจนกระทั่งเช้าวันอังคาร เห็นเห็นภาพก็สวยดีนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือว่า พื้นที่ที่ไหม้เนี่ยประมาณเกินกว่าร้อยไร่ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเริ่มจากการให้เห็นภาพว่าเมื่อเมื่อเมื่อมีควันไฟขึ้นไปเนี่ยสิ่งแรกที่คนคิดคือ มันมีสารเคมีมีแก๊สพิษ เรามาทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้าง และในในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือคืออะไร ผมเรียนเชิญอาจารย์เอกสิทธิ์เริ่มก่อนนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับก็ผมได้รับมอบหมายให้มาเล่าเกี่ยวกับ ในแง่ของเคมีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็คือมาเข้ามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเผาไหม้ก่อนนะครับสมมุติว่าเราอยากจะเผาไหม้อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง หนึ่งนะครับก็คือต้องการเชื้อเพลิง นะครับสองแก๊สออกซิเจนอันที่สามก็ต้องการพลังงานหรือความร้อนนะครับ ถ้ามีองค์ประกอบทั้งสามอย่างก็คือจะก่อให้เกิดการเผาไหม้ได้นะครับถ้าเกิดองค์ประกอบทั้งสามเนี่ยไม่ไม่ไม่เพียงพอเนี่ยนะครับก็จะก่อให้เกิด ควันและก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่นควันดำๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือเกิดจากที่ว่านะครับแก๊สออกซิเจนไม่เพียงพอ นะครับก็เลยก่อให้เกิดมีเขม่า ซึ่งเขม่าตัวนี้ก็คือคาร์บอนนะครับ หรือบางทีเราเห็นเมื่อกี้ที่เห็นในภาพนะครับก็จะเป็นควันดำควันขาวๆ ตัวนี้นะครับเกิดจากที่ว่า ในการเผาไหม้เนี่ยไม่เพียงพอนะครับมันเลยทำให้เชื้อเพลิงของเราเนี่ยออกมาเป็นละอองนะครับมาปนกับอากาศทำให้เราเห็นเป็นเป็นสีขาวๆว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับอ ของผสมเหมือนกับที่เราเห็นในน้ำนมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเชื้อเพลิงของเรามีคาร์บอนนะครับแล้วเกิดการเผาไหม้แบบไม่สมบูรณ์ ตัวนี้จะได้แก๊สตัวนึงที่อันตรายมากๆเลยก็คือแก๊ส คาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้อันตรายที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราสูดเข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวต้องถามคุณหมอนะครับว่าแป๊บเดียวนี่เท่าไหร่นะครับว่านานแค่ไหนถึงจะนะครับถึงจะเกิด เสียชีวิตนะครับตัวนี้อันตรายที่สุดนะครับตัวต่อไปอาจจะเป็นสารไฮโดรคาร์บอนที่มี ที่เป็นสายตรงหรืออาจจะเป็นวงนะครับอันนี้มี ศัพท์เทคนิคนะครับ พี เอ เอช ตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดสารไฮโดรคาร์บอนตัวนี้นะครับมันเกิดการเติมออกซิเจน มันก็จะก่อให้เกิดสารฟอร์มาลดีไฮด์ฟีนอลกรด carboxylic acid ที่มันมีที่มันมีกลิ่นนะครับมีกลิ่น ถ้าเชื้อเพลิงของเรามีไนโตรเจนก็จะก่อให้เกิดไนโตรเจนออกไซด์ตัวนี้ก็จะเป็นกรดนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดนะถ้าสูดเข้าไปก็จะแสบจมูกนะครับ ตัวที่มีกลิ่นอีกตัวนึงคือซัลเฟอร์นะครับซัลเฟอร์ทุกท่านคงรู้จักนะครับซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับตัวนี้ ก่อให้เกิดฝนกรดนะครับ ถ้าเกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์มันจะได้แก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์อันนี้คือแก๊สไข่เน่านะครับไม่ต้องตกใจนะครับทุกคนผลิตแก๊สไข่เน่าทุกวันใช่ไหมครับนะฮะ <laughs> ตัวที่เหม็นนะครับอีกตัวหนึ่งคือสารไทออลนะครับ ตัวนี้จะเหม็นมากนะครับเหม็นมากๆคืออะไรที่มีกลิ่นเนี่ยนะครับมักจะไม่อันตรายส่วนที่อันตรายจะไม่มีกลิ่นนะครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับสารเคมีนะครับนะถ้าเกิดถ้าเกิดมีกลิ่นนะครับเดินไปตึกเคมีแล้วมีกลิ่นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่อันตรายแต่ถ้าเดินไปตึกเคมีแล้วไม่มีกลิ่นเนี่ยนะครับขอให้รีบวิ่งเลยนะครับ <laughs> อีกอันนึงคือสารฟลูออโรคาร์บอนนะครับเพราะเราคงได้ใช้เทฟลอนเยอะนะสารประกอบที่มันมีฟลูออรีนเป็นองค์ประกอบนะครับเราก็จะได้ไฮโดรเจนฟลูออไรด์และอีกตัวหนึ่งสารประกอบที่มีคลอรีนตัวนี้จะพิเศษถ้าเกิดทำ ทำการเผาไหม้แล้วไม่สมบูรณ์จะได้สารออกซินตัวนี้อันตรายเหมือนกันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ๆนักข่าวเข้าไปอย่างเมื่อกี้ในรูปนะครับเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดในป้องกันรับรองนะครับเวลาสูดอากาศเข้าไปมันเป็นมันมีสารเคมีที่มีพิษหลายตัวมันก็เข้าไปในร่างกายเรานะครับถ้าโดนตานะครับถ้า ถ้าสารถ้าแก๊สนั้นมันมีเป็นกรดมันก็จะแสบตานะครับถ้าสารนั้นมีมีสารไฮโดรคาร์บอนมีองค์ประกอบมันก็จะไปสะสมในร่างกายนะครับเราก็อาจจะต้องป้องกันนะครับวิธีป้องกันนะครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับก็อาจจะเป็น แว่นตานะครับแว่นตานี่พิเศษนิดนึงนะครับไม่จะไม่เหมือนกับแว่นตาสายตาทั่วๆไปนะครับมันจะมีการป้องกันด้านข้างด้วยนะครับคราวนี้ก็มีคำถามเมื่อกี้นี้ที่พี่นักข่าวเข้าไปในในไซต์นะครับแล้วปรากฏว่าใช้ผ้าปิดปากแบบนี้พอไหมนะครับจริงๆก็ไม่พอนะครับถ้าจะให้พอนี่ต้องใส่ชุดแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกับนักบินอวกาศนะครับถ้าอากาศบริเวณนั้นมีออกซิเจนไม่เพียงพอนะครับสมมติว่าเข้าไปโอ้โห คาร์บอนมอนอกไซด์เยอะเลยนะครับเราเอาแก๊สออกซิเจนติดตาติดตัวไปได้นะครับอย่างเงี้ยนะ
อาจารย์อาจารย์จะรู้ได้ไงไม่มีว่ามีคาร์บอนหรือไม่มีคาร์บอนมอนอกไซด์ของอาจารย์เนี่ย คือมันมีกลิ่นมันมีอะไรยังไงไหมแล้วอาจารย์จะทราบได้ยังไง
มันมีมันไม่มีกลิ่นเลย ไม่ทราบครับก็คือตายก่อนครับ
อ้าว
ตายก่อน
ไม่ไม่อันนี้อาจจะไม่ไม่น่ากลัวขนาดนั้นค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยจะมีปัญหาถ้าเป็นพื้นที่ปิดนะคะอย่างเช่นที่เราจะเคยได้ข่าวกันอย่างเช่นมีการจุดไฟในเต็นท์แล้วก็ปิดไว้ทั้งคืนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในในกรณีนี้เนี่ยจะมีอากาศอากาศถ่ายเทตลอดนะคะมีลมพัดตลอดเพราะฉะนั้นเรื่อง
ตายไหมครับ เน้นอ๋อ อ๋อ
อืม
พิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยความน่ากลัวก็จะลดลงนะคะ
อืม
ครับผมครับ
เราก็เห็นภาพรวมๆแล้วว่าปัญหาของของของขยะที่มันไหม้เนี่ยมันเยอะพอสมควรนะครับแล้วคราวนี้คนจะรู้สึกว่าแล้วอาจารย์เอกสิทธิ์เล่าให้ฟังว่า ไฟที่เห็นเนี่ยมันสีออกส้มๆ แล้วก็มี
แล้วมีสีดำ
มีขาว
นะ
แล้วก็มีดำ ดำนี่ก็เป็นเป็นเขม่า
เขม่าครับครับ
ครับ
สีขาวสีสีสีของเปลวไฟก็แสดงว่าเผาไหม้ไม่ค่อยสมบูรณ์ อุณหภูมิไม่สูงมากนัก
ครับ
ใช่ไหมฮะโอเคเราก็เรียนรู้นะฮะจากจากภาพที่ถ่ายมาปุ๊บมีวิทยาศาสตร์ในนี้ เราทราบถึงอุณหภูมิโดยประมาณเอ่อเห็นว่าเขม่าอยู่ตรงนี้นะฮะเขม่าอันตรายไหมฮะอาจารย์ตกลง
ก็เป็นคาร์บอนนะครับ คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอนุภาคมันมีขนาดเท่าไหร่
ควันมันขึ้นเยอะเราก็ต้องออกมาอยู่ไม่ได้เลยอ่ะแล้วก็ควันเข้าจมูก แล้วมันพวกสารเคมีทั้งนั้นน่ะ แล้วก็กลัว ตอนนี้มันยังไม่เป็นอะไรแล้วเดี๋ยววันนานๆไปสิ ก็ต้อง มันไปนู่นไปนี่เขาก็ให้ไปเจาะเลือดก็ยังไม่ได้ไปเลย
เหม็นมากที่แรกนี่เหม็นมาก มันก็น่าจะมีคนรับผิดชอบอะเนาะเพราะว่ามันขยะมันมหาศาลขนาดนี้เนาะมันต้องมีหน่วยงานแน่ๆ ที่ต้องดูแลอย่างกรมมลพิษอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอ่ะ เป็นไปได้ก็คืออยากให้มันมันมันปิดที่นี่ซะโดยโดยโดยถาวรนะฮะหรือว่าเผาหรือกลบอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้มันเพราะมันเป็นแหล่งชุมชนใหญ่ในนี้ฮะเยอะ
ขยะบ้านเราเนี่ยมันเป็นขยะเปิด เป็นเป็นการทิ้งแบบเปิด ซึ่งมันผิดมันผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันไม่มีไม่มีประเทศไหนในที่เขาพัฒนาแล้วเขาทิ้งขยะแบบเปิดอย่างนี้อยู่แล้วนะการทิ้งขยะแบบเปิดเนี่ยก็คือเปิดโอกาสให้ใครจุดบุหรี่ใส่อะไรลงไปมันก็ไหม้หมดนะฮะงั้นการไหม้อันนี้เนี่ยผมว่า มันน่าจะเกิดจากความประมาทของใครสักคนหนึ่งอะไรสักอย่าง คือเราไม่ไม่พูดยากจริง ๆ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกมีที่อาจารย์เอกสิทธิ์พูดไปแล้ว แต่ว่ามีฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็ วี โอ ซี ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ไอ้ฟอร์มาลดีไฮด์กับ วี โอ ซี แล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยจริงๆแล้วผมก็ไปเช็คดูนะครับ ถ้าดูควันเนี่ยทุกคนได้หมดนะครับงั้นคนที่อยู่ตามบ้านตามมอเตอร์ไซค์คิวอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่พ้นนะฮะที่จะได้สารพิษเข้าไป ซึ่งสารพิษเหล่านี้เนี่ย ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าจากข่าวเนี่ยบอกว่ามี มีซัลเฟอร์ไดออกไซด์สิบ สิบถึงสิบสอง พี พี เอ็ม จริงๆแล้วเนี่ย อี พี เอ บอกว่า ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ standard เนี่ยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ควรเกิน เจ็ดสิบห้า พี พี บี หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า พี พี เอ็ม นั่นเอง ซึ่งซึ่งตรงนี้บอกให้ให้เห็นว่าสิ่งที่เรามีเนี่ย มากกว่าค่ามาตรฐาน อี พี เอ หลายสิบเท่า แต่สิ่งที่เขาพบรัศมีหนึ่งกิโลนะคุณดู ห้าถึงแปด พี พี เอ็ม นะ ห้าถึงแปด พี พี เอ็ม เนี่ยก็ประมาณ
ประมาณร้อยเท่านะฮะอาจารย์ประมาณร้อยเท่า
ร้อยเท่านะเกินมาตรฐานไปร้อยเท่า ขนาดหนึ่งกิโลแล้วพวกเราเนี่ยอยู่ประมาณนี้เนี่ยผมว่าอาจจะไม่รอดก็คืออย่าง ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ถ้ามาถึงแถวนี้ก็อาจจะเกินค่ามาตรฐานอยู่ แล้วซัลเฟอร์ไดออกไซด์คือฝนกรดนะฝนกรดอาจจะไม่ต้องตกไปเป็นฝนหรอก ถ้าเข้ามาในคอคุณเนี่ยคอคุณก็ พี เอช ก็กลายเป็นกรดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยคือไม่ผ่านมาตรฐานอยู่แล้วคาร์บอนมอนอกไซด์ก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว ซึ่งแต่หมอฝนบอกว่าเนื่องจาก เป็นพื้นที่โล่งเพราะฉะนั้น Open Area นี้ก็น่าจะโอเคนะครับ แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าพลาสติกที่อยู่บนนั้นเนี่ย มันอาจจะก่อให้เกิดหลายอย่าง ตัวนี้เป็นตัวที่สารที่อันตรายที่สุดนะเท่าที่ record ไว้ก็คือไดออกซินนะครับ ไดออกซินเนี่ยเกิดจากการเผา เผาพลาสติกเป็นหลักนะครับ ซึ่งมีพวก organochlor organochlor base ก็คือมีคลอไรด์นะแล้วก็เป็นออร์แกนิก อาจารย์จะ
เอ๊ะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับเอ่ออย่างอย่าง
ครับ
พี ซี ดี ดี หรือไดออกซินที่สั้นๆที่เราเรียกกันนะฮะอาจารย์
ครับ ครับครับ
หลายๆทีเรารู้สึกมันอยู่ในดินอยู่ในน้ำมันไม่ละลายน้ำแน่ตัวนี้แต่มันอยู่ในอากาศด้วยเหรอฮะตัวใหญ่เบิ่มเทิมแบบนี้
มันเผา มันก็กลายเป็นฝุ่นละอองอาจารย์
ครับ อ๋อเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ครับ
เป็น particulate ขนาดเล็กใช่เป็นฝุ่นละอองขนาดเล็ก ผมโชว์รูปของคุณคนนี้ก็คือเป็น ยูเครน President วิกเตอร์ยูเชนโกเนี่ยซึ่งเขาถูกปาด้วยไดออกซินหรือทุกอย่างที่หน้า อันนี้คือผลของไดออกซินโดยตรงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าที่ถ้าดูตรงๆเนี่ยอันนี้ผลผลระยะสั้นผลระยะยาวนั่นก็คือ เดี๋ยวจะ คุณหมอพลพูดว่าเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งนอกจากนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะมีโอโซน ซึ่งโอโซนในระยะพื้นดินเนี่ยไม่ดีเนื่องจากการเผาขยะจะมี วี โอ ซี แล้ว วี โอ ซี กับ sunlight ก็คือแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ไนโตรเจนออกไซด์เนี่ยทำให้เกิดโอโซนซึ่งโอโซนเหล่านี้เนี่ยในระยะพื้นดินทำให้ระคายเคืองต่อสายตานะครับแล้วก็ต่อระบบหายใจเนี่ยนะครับ เพราะเราเราเราเรียกกลุ่มรวมของกลุ่มเหล่านี้ว่าเป็น photochemical smog นะครับ ข้างบน ซึ่ง photochemical smog ก็คือเกิดจากการ มีแสงนะครับแล้วก็มีสารเคมีทำให้เกิดเป็นกลุ่มควันหมอกควันนะครับภาษาไทยเรียกว่าหมอกควันมันหมอกควันเหล่านี้เนี่ยปัญหาใหญ่ก็คือว่า มันคลุมพื้นที่ตรงนั้นอยู่ใครอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ได้หมอกควันลงนี้ไป เพราะฉะนั้นคนแถวนั้นผมว่าในรัศมีห้ากิโลสิบกิโลเนี่ย ไม่น่าจะรอดจากสารอันตรายเหล่านี้นะครับเพราะถ้าเป็นบ่อขยะที่วางแผนเนี่ยเขาจะต้องเป็น landfill เนี่ยอย่างเงี้ยสีดำๆนี่คือ liner ที่เป็นบ่อขยะที่วางแผนคือ liner คือพลาสติกหนาๆนะครับซึ่งเวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะกรองน้ำเอาไว้แล้วกรองน้ำที่ได้เนี่ยจะถูกดูดขึ้นไปแล้วก็ treat ก็คือบำบัดตรงนี้
เมืองไทยมีระบบอย่างนี้ไหมฮะอาจารย์ฟังฟัง
ผมยังไม่เคยเห็น
ไม่ไม่ใช่ที่บางปูแน่ๆหรอฮะเพราะว่า เอ่อยี่สิบสามสิบปีก่อนเขาคงไม่มี line lining อย่างนี้ liner แบบนี้แล้วก็แล้วน้ำมันก็คงจะต้องซึมลงไป
ไม่มี liner ครับ ครับ ลงลงน้ำใต้ดินแน่นอนนี่ก็คือตรงนี้เวลาเขาทำขยะเนี่ยเขาจะทำเป็น
อ๋อน้ำใต้ดิน
sector อย่างนี้เล็กๆทุก sector ก็จะเอาดินกลบนะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ดินกลบเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรปลิว ใครเอาจุดบุหรี่ใส่ไปมันก็มันก็ไม่ระเบิด แล้วก็เนี่ยหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำบ่อขยะเนี่ยให้กลายเป็นทัศนียภาพที่สวยงามคือปลูกหญ้าปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็กลายเป็นสวน หยดสวนหย่อมสวนสนุกเหมือนที่เรามีนะครับ
ปัญหามันเกิดขึ้นล่ะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ประหยัดได้แสดงความเห็นว่าต่อไปโมเดลในอนาคตควรจะมีการวางแผนให้ดีกว่านี้นะครับโดยใช้ความรู้แล้วก็การการการ วางแผนร่วมกันนะครับแต่คราวนี้ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ที่มีประโยชน์กับณขณะนี้เลยนะครับว่า คนอยู่บริเวณนั้นควรทำตัวอย่างไรคนที่ไม่เกี่ยวข้องควรจะได้รับการควรจะสนับสนุนอย่างไรหรือให้ความรู้อย่างไร
ก็จะเห็นว่าตรงรอบรอบบ่อเนี่ยก็จะจะพอมีที่ว่างๆที่ไม่ใช่เป็นบ้านเรือนอยู่บ้างอะค่ะ อันนี้ก็นับว่าเป็นเป็น ข้อดี แล้วก็ คืออย่าง กรดที่มันอยู่ในที่มากับควันเนี่ยนะคะ มันก็จะมีคุณสมบัติคือมันจะละลายน้ำ ละลายน้ำง่ายง่ายกว่าง่ายกว่าพวกสารประกอบคาร์บอนอย่างอื่นนะคะ
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่มาเจอกับเยื่อบุ ซึ่งเยื่อบุเราจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบเนี่ยค่ะ ก็เลยจะทำให้มีการระคายเคืองก่อน อันนี้จะทำให้เราเห็นว่าเออตัวตัวที่มาแล้วระคายเคืองบริเวณรอบนอกเนี่ยก็จะมีข้อดีว่ามันก็จะตกอยู่แถวแถวนี้ค่ะ ก็คือไม่ได้เข้าไปข้างในลึกมากนะคะ ไม่ไม่ใช่ไปถึงถุงลมข้างในนะคะ นอกจากเรื่องการป้องกันเยื่อบุไม่ว่าจะเป็นตาหรือทางเดินหายใจแล้วเนี่ยก็จะมีพวกการแต่งตัวทั่วไปอะค่ะ ก็คือเสื้อผ้าก็ถ้าใส่แบบมิดชิดก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเราไปนี่บางทีบางทีถ้ามันสัมผัสกับผิวหนังเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่มีความไวเนี่ยก็อาจจะระคายเคืองผิวหนังได้นะคะ ก็ใส่เสื้อให้มิดชิดแล้วพอกลับเข้ามาในบ้านเนี่ยก็ถอดทุกอย่างมาซักอย่างนี้ก็จะ
อื ม
ช่วยช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้บ้างค่ะ
ครับ
คือถ้าเป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ อย่างเช่นเป็นหอบหืดเป็นภูมิแพ้ อันนี้ก็อาจจะไวกว่าไวกว่าคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอ่าใช่ค่ะ
หรือหรือเด็กหรือหรือหรือคนชราอะไรอย่างนี้
ค่ะใช่
เขาควรจะทำยังไงฮะอาจารย์หมายความว่าควรจะออกมาก่อนหรือว่ายังไง
ก็ยัง อ่าได้ก็คือถ้ามีบ้านญาติหรือหรือที่พักที่พอจะไกลออกมาแล้วไปได้ก็ก็ก็จะดีค่ะ
ครับผมสงสัยว่าในกรณีของคนที่ต้องเข้าไปทำงานในบริเวณ เนี่ยแล้วเอ่อ แล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นจิตอาสาอย่างเงี้ยใครควรจะต้องดูแลเขาไหมฮะคือคือตั้งแต่งานรอบที่แล้วหรือว่างานรอบนี้เนี่ยแบบ
อ๋อ ใช่ใช่
จิตอาสานะครับเขาบอกว่าเออก็ต้องทนทนเอา
อืม
คือมันจะมีใครอาจารย์คิดว่าใครจะมีใครสักคนหนึ่งมาช่วยเขาหน่อยไหมครับหรือว่าแนะนำเขาหรือว่ายังไง
คนที่เข้าไปช่วยเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงมากที่สุดนะคะก็คือเสี่ยงมากกว่าประชาชนที่อยู่รอบๆเพราะว่าเขาเข้าไปสัมผัสโดยตรง
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆถ้าเข้าไปสัมผัสเนี่ยก็จะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันคือมีหน้ากากที่ปิดหน้าแล้วก็มีตัวกรองสารพิษนะคะซึ่งซึ่งอันนี้ก็ก็อย่างที่เห็นก็คือว่ามันจะยังไม่ค่อยทั่วถึงถึงทุกคนเนาะซึ่งถ้าถ้าต่อไปถ้าเรามีทีมที่
ครับ
เป็นการเป็นทีม emergency response ที่ตอบสนองกับเหตุฉุกเฉินแบบนี้แล้วมีอุปกรณ์เหล่านี้เพียงพอให้สำหรับคนที่เข้าไปช่วยไม่ว่าจะเป็นตำรวจดับเพลิงผู้ผู้เข้าไปช่วยดับเพลิงหรือแม้แต่นักข่าวที่เข้าไปเงี้ยก็จะช่วยช่วยลดการสัมผัสอะค่ะเพราะว่าผลกระทบเนี่ยมันก็จะขึ้นกับ
อืม
หนึ่งชนิดของสารที่สัมผัสเนาะซึ่งอันนี้เท่าที่ดูก็ได้ได้ list มาคร่าวๆนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือระยะเวลาที่เข้าไปสัมผัสอะค่ะก็คือถ้าเราถ้าเราสัมผัสสั้นโอกาสเสี่ยงก็จะน้อยลงนะคะแล้วก็อันที่สามก็คือ ขนาดความเข้มข้นของสิ่งที่เราเข้าไปสัมผัสว่า อย่างเช่นถ้าถ้าคนที่อยู่บ้านไกลออกมาได้กลิ่นอย่างเดียวไม่มีควันไม่มีฝุ่นตกตะกอนอะไรเงี้ยก็อาจจะน้อยหน่อยนะคะก็อาจจะน้อยกว่ากลุ่มที่อยู่ใกล้แล้วมีมีควันมีเขม่าตกลงมาที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ
มีอันนึงที่ผมอยากเสริมก็คือว่าเห็นหน่วยดับเพลิงเขาใช้น้ำเนี่ยเขาจะใช้น้ำสีเหลืองๆผมเข้าใจว่าจากบ่อขยะเองมาฉีดเนี่ยคือคือถ้าเป็นน้ำที่มันลงไปที่ขยะแล้วดูดขึ้นมาฉีดเนี่ยมันไม่ดีครับเพราะว่ามันจะมีสารพิษที่อยู่ในนั้นพอสารพิษมันมาโดน ไหม้มันก็จะกลายเป็นเป็นอันไปเลยฝุ่นละอองซึ่งผมว่านี่อันตรายกว่าใช้น้ำจากข้างนอกไป น่าจะใช้น้ำจากข้างนอกมากกว่าเพราะถ้าใช้น้ำจากบ่อขยะเองเนี่ยสารพิษจากบ่อขยะมันก็จะระเหยกลายเป็นไอเลยคราวนี้ ก็ไปไกลมากขึ้นนะครับเขาเขาควรจะดูตรงนี้มากกว่าซึ่งเขาไม่ควรจะใช้นอกจากน้ำแล้วเขาจะใช้พวกผงต่างๆซึ่งช่วยดับไฟง่ายกว่า แล้วน่าจะได้ประสิทธิภาพสูงใช้น้ำ
คราวนี้ผมผมขอสรุปใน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 เบื้องต้นนะครับว่า วันนี้เราเห็นแล้วว่าปัญหาเกิดขึ้นอย่างไรนะครับว่าเเริ่มต้นจากบ่อขยะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วเมื่อเกิดการไหม้แล้วเนี่ย ปัญหามันมันก็คงมีคนไปเผาแหละนะครับหรือว่าเป็นแหล่งต้นเพลิงนะฮะหลังจากนั้น ความกลัวของเราเกี่ยวกับก๊าซต่างๆอาจารย์เอกสิทธิ์และอาจารย์ อาจารย์ฉัตรยาได้เล่าให้ฟังว่ามีคาร์บอน มอนอกไซด์มีก๊าซที่เป็นเกี่ยวกับซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบหรือไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งก็คือทำให้เกิดการระคายเคืองกับเยื่อบุอะไรต่างๆหรือบางส่วนก็เป็นพิษนะครับแต่ของพวกนี้น่าจะป้องกันได้นะฮะอาจารย์ ส่วนส่วนหนึ่งป้องกันได้เลย
ได้เรื่องการระคายเคืองนี้ป้องกันได้
ป้องกันได้ทั้งตาทั้งการสัมผัส
ค่ะ จมูกค่ะ
ทั้งทั้งทั้งการสูดดม
ค่ะ
ผมว่าแนะนำไปถึงคนไทยทุกคนว่า เรื่องวัฒนธรรมความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน จิตสำนึกของคนไทย <laughs> เรายังคิดว่าค่าตัวเราถูก เราก็เลยไม่ค่อยคิดมากเท่าไหร่ในเรื่องเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันความปลอดภัยมาอันดับสุดท้าย เรื่องอื่นมาก่อนทำอย่างไรให้เราคนไทยเนี่ย คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งอันนี้อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน
โดยทั่วไปผมคิดว่าโดยหลักการควรจะมีความโปร่งใส ถ้าคนเชื่อว่ามีขยะเป็นขยะทั่วไปจากบ้านเรือนประชาชนก็ก็ให้สามารถที่จะตรวจสอบได้แสดงให้เห็นว่าไม่มีขยะพิษไม่มีขยะจากสารเคมีหรืออะไรก็ตามทำให้โปร่งใสและที่สำคัญประโยชน์ก็คือว่าเมื่อเรารู้ว่า ปัญหาคืออะไรขยะคืออะไรมีการไหม้คืออะไรแล้วเราจะมีคำแนะนำและมีวิธีการบริหารจัดการต่างๆได้อย่างชัดเจน